สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องกรรณิการ์ แก้วก่านะคะ วันนี้ผมจะสอน
เป็นนักร้องพักงานร้องเพลงทางซาเล้งทั่วไปแล้วก็รถแห่ใช่ไหม
โหลดเกมสไลเดอร์นะครับแล้วเราก็พิมพ์ว่าเกมสไลเดอร์เลย ครับ
ก็มีบ้าง
เกมสไลเดอร์เดี๋ยวเดี๋ยว
คือที่ผ่านมาเห็นแต่ร้องเพลงช้า ในในงานเราร้องเพลงเร็วบ้างไหม
ก็เอมอเกม
ร้องเหรอ
เกม
ร้องเพลงเร็วได้ใช่ไหมครับ
สะ
ได้วันนี้อยากจะดูแบบลีลาในเพลงเร็วอ่ะ
จะเสือจะไหนสะ
ว่าจะ entertain ได้แค่ไหนจัดให้หน่อยได้ไหม
สไลเดอร์ เกมสไปเดอร์แมน
ได้นิดหน่อยนะ เพลงมา
สไลเดอร์ดอเออ เกมสไล สไลเดอร์นี่ครับเกมสไลเดอร์ อันแรกเลยครับกดอันแรก
มาแล้วมาแล้ว
กดอันแรก ติดตั้งกดติดตั้ง ให้กดติดตั้งเลยครับกดติดตั้ง ถ้ามันโหลดไม่ได้แล้วก็ลบอะไรออก เอาเกมสไลเดอร์ไม่ไม่ต้องใช้เดี๋ยวแล้วผมให้เอาเหรอ ให้ดาวก่อนครับ ผมก็พิมพ์ว่า
ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่
เกม เหมือนเดิมเกมเกม
โอ้
สไล อ้าวกูพิมพ์ผิด
โอ้ นี่อยากจะดูหนังให้รีแลกซ์สบายๆนะเพราะว่าเจอศึกหนักมาอย่างยาวนานเลยนะวันนี้พร้อมไหม
ส ไล เดอ ร์
พร้อมนะ
เกมสไลเดอร์นะครับแล้วก็โพสเลย
ได้หนึ่งเพลงเพลงนั้นคือเพลง
กดคำว่า ก็รอ รอรอรอ รอช้าครับ ดูภาพ โอ้ย โอ้ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดตามกดกระดิ่ง ด้วยนะคะจะจะไม่ลืมใหม่ๆผมนะครับบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวนะ